รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ ซอฟทีวี เวิลด์แก๊ส เสนอ In Trip in Thai
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ In Trip in Thai ค่ะ
When you get too close, but baby it hurts. If love is really good, you just want more.
และทุกๆวันอังคารแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมจะพบกับริชาค่ะ ที่จะคอยนำเรื่องราวสาระความบันเทิงต่างๆ มาฝากทุกๆคนในครอบครัวนะคะ เอาเป็นว่าไปดูเรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะ ในช่วงแรกของเรากับช่วงชิคไกด์ค่ะ ชิคไกด์เรื่องแรกที่นิชาจะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมฟังกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวดีๆค่ะ ที่มีประโยชน์แน่นอนกับน้องๆหนูๆและก็เยาวชน และสำหรับผู้ปกครองด้วยที่อยากจะเห็นบุตรหลานของคุณเนี่ยนะคะ เติบโตไปเป็นเด็กที่มีคุณภาพในสังคมค่ะ เพราะว่ายิ่งอย่างบ้านเรากำลังก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี หรือว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะ จะทำอย่างไรให้ลูกหลานประสบความสำเร็จในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียน เดี๋ยวเราไปฟังจากผู้ที่คลุกคลีในแวดวงการศึกษาโดยตรงกันเลยดีกว่าค่ะ
การศึกษาถือเป็นรากฐานที่สำคัญของทุกชนชาตินะครับ ประเทศใดที่มีคุณภาพทางการศึกษาดี ก็จะทำให้ประเทศพัฒนาเจริญรุ่งเรืองได้ ในขณะที่ประเทศไทยเองก็มีการส่งเสริมการศึกษาอย่างต่อเนื่องนะครับ การศึกษาไม่ได้เน้นอยู่ที่แค่ในระบบหรือวิชาการเท่านั้น แต่ยังสามารถที่จะประยุกต์หรือว่ารวมไปถึงรูปแบบการจัดการเรียนรู้อื่นๆ นอกโรงเรียนได้ด้วยนะครับ ในปัจจุบันนี้การศึกษาได้ถูกนำมาผนวกกับระบบธุรกิจอย่างลงตัว ซึ่งของเราเองก็มีการประยุกต์ ธุรกิจเข้าสู่ในระบบการศึกษาเพื่อเป็นการกระจายรายได้ให้กับประชาชนที่จะทำศูนย์การสอนรวมถึงบุคลากรต่างๆ ให้มีโอกาสได้ทำงานในศูนย์การศึกษารวมถึงเป็นการเผยแพร่นวัตกรรมออกไป คือเดิมทีนะครับผมเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษทั่วไป ทีนี้เราก็เริ่มคิดค้นวิธีการสอนและเทคนิครูปแบบต่างๆ ที่รู้สึกว่าจะพัฒนาได้อย่าง ดีเยี่ยมได้รับการตอบรับที่ดี แล้วก็เริ่มคิดค้นแล้วก็ค้นคว้าศึกษามาเรื่อยๆนะครับ ในที่สุดก็สามารถ ที่จะสร้างนวัตกรรมการสอนโดยเฉพาะภาษาอังกฤษที่โดดเด่นได้นะครับ จึงได้เริ่มประยุกต์เข้าสู่รูปแบบธุรกิจการศึกษา เพื่อที่จะกระจายรูปแบบการสอนนี้ออกไปทั่วประเทศและเป็นประโยชน์กับเยาวชนไทยได้ครับ โดยที่ตัวผมเองนั้นจะให้แนวทางผู้ทำศูนย์สาขา ทุกครั้งว่าให้เราละวางการเรียกหาผลประโยชน์ที่เกินพอดีจากธุรกิจการศึกษา เพราะมิฉะนั้นแล้วถือว่าเป็นการดำเนินงานที่ไม่เหมาะสมในการที่จะใช้ธุรกิจการศึกษาเป็นเครื่องหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองเกินความพอดีครับ ในมุมมองของผมนั้นการเรียนการสอนไม่น่าที่จะมีถูกหรือผิด ผมขออนุญาตใช้คำว่าเด็กที่ได้รับการ สอนอย่างเหมาะสมดีกว่านะครับ คือหากผู้เรียนได้รับการสอนอย่างเหมาะสมกับตัวเองและบริบทกับสิ่งที่เขาเป็นนะครับ ก็จะสามารถประยุกต์และต่อยอดองค์ความรู้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองและผู้อื่น ตลอดจนสังคมและประเทศชาติได้ ในขณะเดียวกันหากเราจัดการเรียนการสอนไม่เหมาะสมกับผู้เรียน ก็อาจจะไม่เกิดผลดีในเชิงบวกใดๆเลย ซึ่งทัศนะของผมนั้นเห็นว่าการศึกษาในประเทศไทยนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามีการประเมินคุณภาพ การศึกษาออกมาอยู่ในอันดับรั้งท้ายนานาประเทศในอาเซียน ซึ่งผมมองว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญน่าจะเกิดจากที่การจัดการศึกษาในประเทศไทยนั้นไม่เหมาะสมกับสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนไทย แล้วก็ตลอดจนลักษณะวิถีชีวิตของนักเรียนไทย จึงสะท้อนออกมาในในเชิงลักษณะที่ว่าคุณภาพการศึกษานั้นยังไม่ดีเท่าที่ควร เนื่องจากเราต้องการแก้ไขและก็ช่วยเหลือการศึกษาในระบบกลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่จึงเป็นเด็กที่อยู่ในระบบโรงเรียน เพื่อให้เขามาเสริมกับเราเป็นส่วนใหญ่ไล่ตั้งแต่ประถมศึกษาจนถึงระดับมัธยมศึกษา หรืออาจจะมีมหาวิทยาลัยด้วย ตารางการจัดการเรียนรู้ในแต่ละศูนย์การสอนก็จะต้องประยุกต์ให้ถูกกับพื้นที่นะครับ โดยเฉลี่ยแล้วเราก็จะมีการสอนช่วงเย็นของวันธรรมดา หลังจากที่นักเรียนเลิกเรียนมาแล้วก็ประมาณ สี่โมงถึงประมาณ สองทุ่ม ในขณะที่เสาร์อาทิตย์บางศูนย์การสอนก็จะเริ่มจัดการเรียนรู้ประมาณ เก้าโมงถึงประมาณ สี่โมงเย็นครับ จุดเด่นที่เป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของศูนย์การสอนของเราคือเราสามารถคิดค้นและสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้านภาษาอังกฤษของผู้เรียนซึ่งเป็นเยาวชนไทยได้อย่างชัดเจน โดยผมมีความเชื่อมั่นว่าหากรูปแบบการสอนของเรานี้ได้รับการสนับสนุนและการผลักดันอย่างดีนะครับ จะสามารถต่อยอดองค์ความรู้สู่นวัตกรรมทางการเรียนรู้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติได้อย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการศึกษาไทยและการสอนภาษาอังกฤษสำหรับเยาวชนไทยในประเทศไทย ภายใต้บริบทและความเป็นจริงของสังคมไทยครับ